การประชุมในวันนี้นั้นเราจะเน้นในเรื่องของการดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับที่ได้สั่งการให้ทุกจังหวัดดำเนินการนะครับในเรื่องการเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามนะครับโรคติดต่อนะครับไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นะครับซึ่งวันนี้เราได้เชิญคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดและก็ผู้เกี่ยวข้องอันได้แก่ในอำเภอทุกอำเภอนะครับตรวจราชการที่เกี่ยวข้องนะครับมาร่วมประชุมนะครับก็อยากขอกราบเรียนนะครับว่าในมาตรการที่เราดำเนินการนะครับเราอยากขออนุญาตกราบเรียนว่าจังหวัดกำแพงเพชรของเรานั้นได้ดำเนินการในเรื่องนี้มานะครับตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมนะครับตั้งแต่มีการสั่งการมาจาก หน่วยเหนือนะครับว่าให้ดำเนินการดูแลนะครับประชาชนนะครับที่ เดินทางมาจากต่างประเทศที่เป็นประเทศที่ติดต่อโรคติดต่ออันตราย4ประเทศกับประเทศที่เป็นติดต่อ ระบาดต่อเนื่อง11ประเทศเนี่ยนะครับเราได้ดำเนินการมาโดยตลอดแล้วนะครับซึ่ง ในวันนี้ก็เป็นการมาซักซ้อมแล้วก็ดำเนินการในเรื่องของการมาตรการที่ครม.สั่งการมานะครับซึ่งหลักๆก็คือในส่วนแรกนั้นเราก็ได้มีการพิจารณาว่าให้มีการปิดสถานบริการจำนวน6แห่งนะครับตามมติครม.ที่เขาสั่งการมานะครับเราก็ดำเนินการในจังหวัดกำแพงเพชร6แห่งซึ่งจะให้มีการปิดจำนวนทั้งสิ้น14วันนะครับให้มีการปิด สนามชนไก่นะครับ11แห่งนะครับอันนี้ให้ปิด จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายเพราะทั้งสองที่นั้นเป็นสถานที่สำคัญที่เป็นการรวบรวม ประชาชนนะครับและเป็นการดูแลไม่ให้ประชาชนเข้าไปสุ่มเสี่ยงซึ่งเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงอันตรายมากนะครับในส่วนที่2นะครับเราได้มีการให้แต่ละอำเภอนะครับแล้วก็ทุกส่วนราชการโดยเฉพาะท้องถิ่นต่างๆนะครับให้ไปดูแลกำหนดมาตรการต่างๆในพื้นที่ที่มีการรวมของประชาชน เรียกว่าแออัดนะครับอย่างเช่นสนามกีฬาตลาดนัดนะครับแล้วก็เรื่องของฟิตเนสอะไรต่างๆนะอันนี้ให้ไปดำเนินการพิจารณาในแต่ละแห่งนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือในการงดกิจกรรมต่างๆในช่วงเทศกาลสงกรานต์เช่นงานประเพณีสำคัญสำคัญที่จะต้องดำเนินการจัดนั้นนะครับให้ไปดำเนินการส่วนสถานที่ที่ยังจำเป็นจะต้องมีคงอยู่ไว้นะครับเนื่องจากเป็นที่ออกกำลังกายของประชาชนนั้นก็ให้เพิ่มมาตรการเช่นเรื่องของการติดตั้งเจลล้างมือนะครับติดทำความสะอาดห้องน้ำนะครับอะไรต่างๆนะครับอันนี้เราก็ได้ให้ดำเนินการเพิ่มเติมเข้าไปนะครับเพื่อเป็นการดูแลแล้วก็ถ้าเกิดมีเหตุที่จะเป็นจะต้องเข้าคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพื่อเป็นการสั่งปิดสถานที่นั้นก็ให้เสนอเข้ามาเพื่อเราจะดำเนินการต่อไปนะครับขออนุญาตอีกนำเรียนอีกแห่งหนึ่งก็คือเรื่องมหรสพเราก็ให้มีการปิด นะครับมหรสพให้มีการปิด ชั่วคราวจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนะครับก็เป็นไปตามแนวทางที่ทางรัฐบาลได้กำหนดในตามมติครม.เมื่อวานนี้นะครับก็ขออนุญาตนำเรียนให้ทราบนะครับส่วนสถานการณ์ต่างๆนะครับในเรื่องของจำนวนคนที่เราเฝ้าระวัง ขออนุญาตกราบเรียนต่อนะครับว่าตอนนี้จังหวัดกำแพงเพชรไม่มีผู้ติดเชื้อนะครับโควิด 2019 โควิด -19 หรือโคโรนา 2019 แม้แต่คนเดียวนะครับยังเป็นศูนย์อยู่ แต่เรามีผู้ที่ต้องติดตามเฝ้าระวัง แล้วก็สังเกตอาการเนี่ยอยู่นะครับทั้งประเทศที่เป็นพื้นที่อันตรายกับพื้นที่ที่เป็นโรคระบาดต่อเนื่องเรามีการดำเนินการ ส่วนในรายละเอียดนั้นผมขออนุญาตให้ทางท่านสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยเป็นผู้ได้นำเรียนชี้แจงให้กับ ทุกท่านได้ทราบต่อไปครับขอบคุณครับ
นำเรียนอย่างนี้นะครับสถานการณ์ของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับในส่วนเรื่องของ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับก็จังหวัดเพชรเราตอนนี้ไม่มีผู้ป่วยติดเชื้อนะครับ เพียงแต่มีผู้ที่เข้าข่ายที่ต้องเฝ้าระวังนะครับและต้องส่งเลือดตรวจนะครับทั้งหมด ที่ผ่านมาตั้งที่เราดำเนินการมานี่มีทั้งหมด19รายนะครับซึ่งทั้ง19รายนี้ก็ผลไม่พบเชื้อนะครับขณะเดียวกันก็จะมีกลุ่มนะครับ ที่ต้องเฝ้าระวังที่เดินทางมาจากในประเทศที่ประกาศเป็นเขตติดต่ออันตรายนะครับแล้วก็เป็นประเทศที่มีการระบาดต่อเนื่องนะครับทั้งจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยมีทั้งหมด161รายนะครับที่ต้องเฝ้าระวังนะครับซึ่งก็ผลจากการ ควบคุมอยู่ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่ายังไม่พบกลุ่มที่ป่วยนะครับสิ่งที่อยากจะให้แนะนำให้ประชาชนนะครับ ต้องเฝ้าระวังตัวเองนะครับก็คือว่าโรคนี้ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าโรคนี้มันเกิดจากการติดต่อจากละอองฝอยนะครับที่ละอองฝอยขนาดใหญ่นะครับเพราะฉะนั้น หลักสำคัญก็คือว่ามันจะเกิดจากการติดต่อกันได้จะเกิดจากการสัมผัส หรือไอจามนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นที่1ก็คือเมื่อออกไปในที่ชุมชนนะครับที่มีคนหนาแน่นนะครับก็ให้ใส่หน้ากากนะครับเพื่อป้องกันการโดนละอองฝอยกระเด็นโดนหน้านะครับอันที่2ก็คือในเรื่องของการสัมผัสนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะป้องกันได้ดีที่สุดก็คือการล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วก็ในกรณีที่ต้องไปสัมผัสสิ่งของข้าวของเครื่องใช้นะครับแล้วก็อาจจะต้องมีการเว้นระยะห่างในการพูดคุยนะครับอย่างน้อยก็ประมาณ 1-2 เมตรนะครับเพื่อจะหลีกเลี่ยงในการที่จะ โอกาสที่จะโดนละอองฝอยขนาดใหญ่ครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากให้ทุกคนนี่ได้ไม่ถึงกับตื่นตระหนกนะครับแต่ให้มีความตระหนักในการป้องกันตัวเองนะครับอย่างที่นำเรียนไปนะครับ